สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะพี่ๆนะคะสวนบอนสีเล็กๆนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีประจันค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะนะคะ นี่เลย เปิดด้วยต้นนี้เลยค่ะพี่ๆปีกหงส์นะคะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง น้องฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญจะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอเนาะนะคะ ดูคลิปแล้วพี่ๆชื่นชอบต้นไหนนะคะ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ สองหกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาจ่าย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ เราส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้ค่ะ เราส่งมีให้ทุกวันนะคะ เว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น อันนี้เริ่มส่งให้ปกติแล้ว พิเศษเหมือนเดิม คลิปนี้แถมดินทุกออเดอร์เหมือนเดิมไหมคะ
แถมเลยค่ะ
โอเค จัดไป คลิปนี้จัดโปรให้อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับทุกออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อนะคะ
เดี๋ยวจะขายแล้ว
จาก อี พี อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ แถมดินใบกล้ามปูพร้อมใช้งานนะคะ หมักธรรมชาติพร้อมใช้ให้ทุกออเดอร์เลยนะคะพี่ๆแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ และนี่พลาดไม่ได้สำหรับกระโจมอบบอนสีค่ะนะคะ กันลมกันแมลงนะคะ พักฟื้นไม้นะคะพี่ๆ คือใช้ได้ไม่เฉพาะบอนสีเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นก็ใช้ได้นะนี่เห็นไหม สูงเกินหกสิบเซนนะคะ ความสูงสามารถใส่ได้ตั้งแต่กระถางสี่ ห้า หก แปด สิบ สิบสองได้นะคะ แต่จะแน่นนิดนึง แต่ถ้าต้นไม่ใหญ่มากก็ได้อยู่นะคะ ทั้งเซตแปดสิบเก้าบาทนะคะ มีกระมังหนึ่งใบ ถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบค่ะ ลวดสูงสองเส้น ลวดกลมหนึ่งเส้น ประกอบเองได้ภายในห้านาทีใช้งานได้เลยค่ะ พื้นใช้พื้นที่น้อยนะคะ ประหยัดพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญคือ พี่ๆถ้าไม่มีพื้นที่ข้างล่างแขวนได้เลยนะคะ เอาไปแขวนใต้ต้นไม้ใต้สแลนได้เลยนะคะ ไม่มีพื้นที่ข้างล่างไม่มีที่จะวางแขวนได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าหนูก็ไปแขวนเหมือนกันนะ พื้นที่ข้างล่างไม่เพียงพอใช้แขวนด้านบนได้เลยค่ะ ไม้เล็กใส่ได้ กระถางสี่แนะนำอย่าให้เกินห้านะคะ ดีที่สุด ไม้จะได้ไม่ต้องแยกกันโต แล้วก็ไม้จะได้ไม่ยืดด้วยนะคะ ทั้งเซตให้เลยแปดสิบเก้าบาท สั่งแยกกันกับบอนสีนะคะพี่ๆหนึ่งเซต หนึ่งถึงสามเซต ค่าส่งเหมาจ่ายห้าสิบห้าบาท เซตที่สี่ขึ้นไปบวกเพิ่มเซตละห้าบาท ส่วนกระโจมอบบอนสีถ้าในกรณีพี่ๆชำระเงินไปทางน้องขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ส่งแยกให้กับบอนสีนะ สมมุติสั่งบอนสีน้องหนึ่งต้น สั่งกระโจมบอนสีหนึ่งต้น น้องจะแยกกล่องกันไปให้ ไม่สามารถส่งรวมกันได้นะคะ สนใจก็โทรได้เลยนะคะพี่ๆมาเริ่มเลยที่ต้นนี้นะคะ ไปเร็วนิดนึงนะ ปีกหงใช่ไหม ขออีกทีหนึ่ง
ปีกหง
<laughs> อ่ะปีกหงส์กระถางหกนิ้วค่ะ มีแบ่งให้สองต้นนะคะกัดสีกัดลายเรียบร้อยแล้วนะคะกัดสีกัดลายเรียบร้อยแล้วถ้ายังไม่กัดสีเอาจริงๆน้องเห็นเขาแบ่งกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทสียังไม่มาเลยมีแค่สองใบด้วยซ้ำอันนี้น้องเอาแบ่งต้นสวยๆให้กัดสีแล้วมีแบ่งสองกระถางด้วยกันความสูงไม่ต้องดูก็ได้มั้งพี่ๆเนี่ยความสูงรวมกระถางอยู่ประมาณยี่สิบเซนได้ ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ ปีกหงสวยมากไม่แน่ใจว่าที่ลูกค้าหาคือต้นนี้หรือเปล่านะ ปีกหงหรือปีกมโนราหรืออะไรเราก็จำไม่ได้นะแต่ต้นนี้เป็นปีกหงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปต้นเต็มฟอร์มให้นะคะขออนุญาตเจ้าของภาพขึ้นรูปต้นเต็มฟอร์มให้แต่จริงๆเนี่ยก็เกือบสุดฟอร์มแล้วนะคะดูจากต้นที่น้องจำหน่ายได้เลยนะคะพี่ๆเนี่ย กับสีสวยละมีแบ่งให้สองกระถางเลือกก่อนได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่โทรมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะกระถางที่หนึ่งและกระถางที่สองน้องให้ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับปีกหงนะกระถางหกนะคะกัดสีกัดลายสวยๆแบบนี้เลยน้องมีแบ่งให้สองกระถางกระถางที่หนึ่งและกระถางที่สองเอาไปที่สองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ไม้สายหวานต้นนี้ค่ะสอนรักค่ะพี่ๆนี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะดูใบก่อนเทียบกับฝ่ามือน้องนี่เห็นไหมใบยาวมากนะคะสอนรักทำฟอร์มกอสวยค่ะที่เห็นอยู่นี่คือต้นเดียวแต่ใบดกมากนะคะอยู่ในกระถางห้าเนี่ยดูใบเบี้ยยังไม่ทิ้งนะคะแล้วก็ใบดกมากๆเลยนี่คือต้นเดียวนะคะพี่ๆอันนี้คือต้นเดียวแต่ถามว่าถ้ามีสักสองต้นนะปลูกคู่กันนะคะสวยมากเลยกัดสีเต็มฟอร์มจะกัดชมพูทั้งใบนะคะต้นนี้น้องแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับสอนรักน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆมีแบ่งให้หนึ่งกระถางก่อนนะจ๊ะนำว่าเศรษฐีริมนาคค่ะ อันนี้นี่ยิ่งสวยจึงนะคะกระถางห้าค่ะพี่ๆใบเบี้ยไม่มีทิ้งนะคะใบเบี้ยอยู่ครบและดูสีก่อน นี่กัดสีทุกใบนะคะสีมาแล้วนะคะขอบไม่ไม่ขาวนะพี่ๆมันออกชมพูแล้วนะคะขอบไม่ขาวนะกัดสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะต้นนี้สวยมาก สวยจริงเศรษฐีริมนาคเป็นบอนกาบแต่เป็นกาบชั้นเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแข้งหลุดไม่ต้องกลัวกาบหลุดนะคะเนี่ยเห็นปะมันเป็นกาบชั้นเดียวอยู่แล้วเป็นทรงใบพัดนะคะอย่างนี้เรียกว่ากาบชั้นเดียวน้องแบ่งให้ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาท ให้ราคาพิเศษไปเลยกัดสีกัดลายสวยๆเลยค่ะเศรษฐีริมนาคต้นกำลังสวยๆเลยความสูงรวมกระถางห้าเลยยี่สิบเซนมานิดๆตีไปยี่สิบเซนละกันนะคะพี่ๆแต่ต้นนี้ฟอร์มสวยจริงๆห้ามพลาดไปไปบอลต้นเก่ายังอยู่อ่ะต้นนี้ใครยังไม่มีจัดได้เลยค่ะเอาไปที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะสำหรับเศรษฐีริมนาคค่ะ ที่ต้นนี้กันต่อเลยนะคะเห็นอย่างนี้ใบใหญ่มากเลยนะบวรขวัญ <laughs> บวรขวัญ
ระวังขวัญเมือง
บวรขวัญเมืองนะคะพี่ๆตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะประจำเสาต้นที่สี่นะคะพี่ๆน้องอยู่ในกระถางหก ความสูงรวมกระถางนี่ เกินสามสิบเซนไปแล้วไหมนอกตู้มีตำหนิที่ใบนิดหน่อยนะคะขอคุณเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะต้นนี้สวยมากเม็ดสีมาแล้วแล้วให้ดูขนาดใบก่อนนี่ เทียบกับฝ่ามือน้องเห็นปะใบยาวสุดๆไปเลยค่ะพี่ๆนะต้นนี้ฟอร์มสวยๆบวรขวัญเมืองน้องให้ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอเอาต้นแม่พันธุ์ไปเลยนะคะให้พี่ๆพิจารณาเทียบราคากับขนาดต้นก่อนนะ หลักสิบอะใช่ที่เขาขายกันหลักสิบโอเคน้องเข้าใจแต่เป็นกระถางสี่กว่าจะเลี้ยงได้ไซส์ขนาดนี้พี่ๆมันเกินมันใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆก็สามสี่เดือนนะ
ไหนนี่เหรอโอ้
ใช่เพราะมันเป็นไซส์แม่พันธุ์อีกนิดนึงมันจะเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ
ห้าเดือนหกเดือนแล้ว โอเค นี่แม่พันธุ์
ลองลองเทียบราคาเทียบขนาดดูค่ะพี่ๆน้องแบ่งขายไม้ไซส์ใหญ่ บางต้นแบบ ไม่ใหญ่มากแต่มันใช้เวลานะ <laughs> เนาะอย่าว่าน้องเลยนะคะนะขอค่าดูแลน้องนิดนึงนะคะตอนนี้เป็นไม้นอกตู้นะบวรขวัญเมืองค่ะพี่ๆนะเห็นอย่างนี้คือใช้เวลานานมากนะคะในการปลูกเนาะ เอ่อถ้าเป็นกระถางสี่น้องก็ขายราคาแบบว่า หลักสิบก็มีอยู่แล้วนะคะเคยขายอยู่นะพี่ๆเป็นลูกค้าเก่าก็น่าจะทราบนะแต่ว่าบางต้นคือแบบมันมันหลักสิบไม่ได้จริงๆบางต้นกระถางแปดไปแล้วอย่างเงี้ยไซส์แม่พันธุ์อีกนิดนึงพี่ๆไปผ่าทำจำนวนได้นะคะก็คือว่าน้องขอค่าเลี้ยงดูนิดนึงเนาะต้นนี้บวรขวัญเมืองน้องให้ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะพี่ๆไซส์แม่พันธุ์เอาไปต้นเป้งๆไปเลยนะคะสูงไม่จะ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 หกสิบเซนแล้ว สูงจะหกสิบเซนแล้วเนาะกระถางหกนิ้วค่ะฟอร์มสวยๆมีใบมีตำหนินิดเดียวเพราะว่าไม้นอกตู้นะคะอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยเนาะแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ค่ะที่สำคัญคือต้นนี้มันมันออกสีออกลายสวยเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นปะนี่ให้ดูมุมนี้จะสวยชัดเลยนะคะบวรขวัญเมืองค่ะพี่ๆตับเทวดาประจำเสาเรือนค่ะสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะที่ต้นนี้ค่ะพี่ๆเจริญกรุงค่ะ เมื่อวานนี้คือต้นนั้นสวยมากต้นนี้ก็อาจจะ ความสวยน้อยน้อยกว่าต้นเมื่อวานนิดนึงนะคะพี่ๆแต่ต้นเมื่อวานปิดไปแล้วอ่ะดูขนาดใบนี่น้องให้ดูขนาดใบนะคะถ้าเทียบกันต้นเมื่อวานใบจะยาวกว่านะแต่ว่าต้นนี้แดง แดงสวยเลยค่ะพี่ๆเห็นไหม ใบยาวเรียวสวยเลยนะคะไม้หน่อเหมือนกันอยู่ในกระถางห้า up size ลงแปดหรือสิบได้แล้วนะคะ up size ลงแปดหรือสิบได้แล้วนะคะพี่ๆสำหรับเจริญกรุงต้นนี้วันนี้น้องให้ราคาเบาๆพี่ๆที่รับไปก่อนหน้านี้อย่าว่ากันนะเพราะว่าต้นนั้นสวยกว่าต้นนี้เยอะเลยนะแต่ความสวยต้นนี้ก็ไม่ได้ว่าน้อยหน้าซะจนแบบว่าไม่มีความสวยนะคะเนี่ยเห็นไหมน้องให้ดูอีกทีนึงนี่ สวยมากๆเหมือนกันนะคะนี่ ใบคือใบโค้งสวยเลยอะเนี่ยนะคะยาวสวยเหมือนกันต้นเล็กกว่าต้นนั้นนิดนึงเนาะวันนี้น้องให้ เท่าไหร่ดีเธอ คนขายให้ขายสามห้าหนูขายสามยี่ อ่ะเอาไปสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ เจริญกรุงค่ะไซส์แม่พันธุ์เด้อนะคะมันย่อมกว่าต้นนั้นนิดเดียวแหละแต่ว่าต้นนี้คือแบบ ก็ใกล้เคียงอ่ะเลี้ยงอีกสักเดือนสองเดือนก็เท่าต้นเมื่อวานเลยนะคะพี่ๆเนี่ยความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปละหนูขอสามร้อยยี่สิบบาทพอค่ะสำหรับเจริญกรุงต้นนี้ค่ะสวยมากสวยจริงนี่ให้ดู ปะใบเงาวับเลยนะคะสวยมากเลยเอาไปสามร้อยยี่สิบบาทพอค่ะ มาต้นนี้เหมือนเดิมพี่ คือขอลงขายอีกคลิปเดียวแล้วกันนะคะเดี๋ยวผ่าทำจำนวนและถ้าไม่มีคนรับ พันดาวนะคะ คือใหญ่มากกระถางแปดอ่ะให้พี่ๆดูก้านก่อนเนี่ยเทียบกับนิ้วอ่ะดูเนี่ยก้านเขานะคะใหญ่ขนาดนี้จริงๆเนี่ยดูเนี่ยก้านใบอ่ะกับนิ้วอ่ะนิ้วชี้อ่ะคือมันใหญ่มากดูโคนต้นดิเนี่ย ดูโคนอย่างใหญ่แล้วดูหลอดใหม่มาเนี่ยกัดสีแบบ <laughs> อ่ะหนูขายคลิปนี้คลิปเดียวขอสามร้อยเก้าสิบสำหรับพันดาวไซส์แม่พันธุ์นะคะต้นนี้ไม่ออกจับผ่าทำจำนวนแล้วเดี๋ยวเอามาขายต้นหลักสิบให้ถ้าชอบต้นเล็กกันไม่ว่านะคะแต่ถ้าใครอยากได้ต้นใหญ่จัดไปเลยค่ะพันดาว กระถางแปดความสูงรวมกระถางอยู่ที่หกสิบเซนละกันน้องตีให้แค่หกสิบเซนความสูงของตู้นะคะเอาแค่นี้พอแต่ความสวยนี่คือนี่ พี่ดูก่อนเนี่ยว่าใบมันใหญ่ขนาดไหนหามือน้องเจอไหมล่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะนี่ตามขวางตามยาวจะเอาแบบไหนได้หมดลักสีให้ดูสีก่อนเห็นไหม ทั้งเม็ดทั้งสีแดงคือมาเต็มแล้วอ่ะสวยมากถ้าไม่เอาคือจะผ่าอย่างเดียวเนี่ยดูหลอดใหม่ให้ดูหลอดใหม่แล้วไม้แข็งแรงมากนะคะก้านก็โคตรใหญ่เลยใหญ่มากอีกนิดนึงคือทำจำนวนได้แล้วไม่ไม่น่าจะอีกนิดเผลอๆมีหัวแล้วใช่
ผ่าแล้ว มายุบแล้วขึ้นมาไหม
สวยมากต้นนี้เอาไป ขายคลิปนี้คลิปเดียวสามร้อยเก้าสิบไม่ออกเดี๋ยวจับผ่าแล้วค่ะ อ่ะมาที่ต้นนี้แดงๆเอกชัยค่ะพี่ๆเอกชัยนะไม่ใช่เบญจรงค์นะคะเอ้ยไม่ใช่สีเบญจรงค์นะเอกชัยนะคะฟอร์มสวยๆกระถางหกความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนขนาดใบเทียบกับฝ่ามือนะคะใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยใหญ่กว่านิดหน่อยด้วยซ้ำนะคะใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหน่อยด้วยซ้ำเต็มฟอร์มนะคะกระดูกจะขาวนะคะพี่ๆตัดกับสีแดงไม่เหมือนกับสีเบญจรงค์สีเบญจรงค์อ่าพื้นแดงกระดูกเขียวแต่ต้นนี้เอกชัยเต็มฟอร์มนะคะกระดูกจะเป็นสีขาวนะเนี่ยสีมันจะค่อยๆหายไปนะคะสำหรับกระดูกตรงเนี้ยมันจะค่อยๆหายไปนี่ใบใหม่นะคะต้นนี้ฟอร์มสวยๆน้องให้สองร้อยแปดสิบบาทพอน้องให้สองร้อยแปดสิบบาทค่ะเอกชัยต้นใหญ่ๆเลยนะคะพี่ๆไม่เอาไม่เอาไม้เล็กนะถ้าไม้เล็กก็คือไม้เล็กไปก็ขายหลักสิบหลักร้อยต้นๆไปนะคะ นะอันนี้เอาใหญ่ๆไปเลยสองร้อยแปดสิบบาทพอค่ะสำหรับเอกชัยค่ะ มาที่ต้นนี้กันต่อนะคะขุนรัตนาวุฒิค่ะพี่ๆอ่าต้นนี้กว่าจะกัดสีใช้เวลาเหมือนกันนะคะ น้องแบ่งไซส์แม่พันธุ์เลย เรียกว่าไซส์แม่พันธุ์เลย แล้วก็กัดสีแล้วด้วยนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มจะกัดแดงได้ทั้งใบเลยนะคะพี่ๆสะดือดำนะคะ แล้วก็พล่าขึ้นมา มันแดงแดงแบบแดงเข้มได้เลยเนาะ สวยนะ คุณรัตนาวุฒิชายแดงส้มนะคะ มันจะออกแดงแดงส้มๆ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ฟอร์มสวยๆค่ะ พี่ๆดูก่อน นี่ต้นเดียวนะคะ ใบยังดกๆอยู่เลย แล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยนะ กัดสีแล้วกระถางห้า คุณรัตนาวุฒิวันนี้ให้ราคาพิเศษเอาไปที่สามร้อยเก้าสิบบาทพอไซส์แม่พันธุ์นะพี่ๆ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะ น้องให้ไปเลยสามร้อยเก้าสิบบาทกัดสีแล้วนะคะสำหรับคุณรัตนาวุฒินะ ต่อที่ต้นนี้เลยค่ะจตุรพักษ์ จตุรพักษ์กระถางห้ากัดสีมาแล้วเหมือนกันนะคะจตุรพักษ์กระถางห้านิ้วกัดสีมาแล้วเหมือนกันนะคะพี่ๆความสูงรวมกระถางนี่เกินสามสิบเซนไปแล้วนะคะ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนไปแล้วน้องให้ที่สองร้อย เจ็ดสิบแล้วกัน น้องให้สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะสำหรับจตุรพักษ์นะคะ รักแข็งแรงเดินดีค่ะ ไม้นอกตู้ล็อตใหม่มาแล้วนะจ๊ะ เอาตับรามเกียรติ์ปนๆไปบ้างนะคะ มาที่ต้นนี้กันค่ะ บอนกาบนะคะ เทพนรสิงห์ค่ะ พี่ๆใบมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ อันนี้เรียกเป็นบอนแข้งไม่ไม่ใช่กาบนะคะ แต่ว่าต้นนี้แข้งสมบูรณ์มากยังไม่หลุดเลย อยู่ในกระถางห้าความสูงรวมกระถางนี่เกินสามสิบเซนไปแล้ว ต้นนี้น้องให้เท่าไหร่ดีเธอ ขอสองร้อยยี่สิบ ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอนะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะพี่ๆเทพนรสิงห์นะเพราะว่าต้นนี้แข้งค่อนข้างสมบูรณ์แข้งยังไม่หลุดนะน้องขอสองร้อยยี่สิบบาทพอกระถางห้านะคะมาที่ต้นนี้ขอชื่ออีกทีหนึ่งเธอชื่ออะไรนะ เพชรพยาธรค่ะให้ดูใบใหม่ก่อน ขออนุญาตให้ดูใบใหม่ก่อนนี่ เธออย่างไรเราเราเราไม่ให้ให้ดูน้องไม่ได้โอ้โหสวยมากเพชรพยาธรต้นนี้ อ่าอยู่ในกระถางหกดูขนาดใบก่อนนะคะเป็นบอนใบไทยทรงป้อมนะคะเออใบยาวใบยาวทรงป้อมนะนี่ หูฉีกถึงสะดือนี่คือเป็นบอนใบยาวนะคะมันมีเสน่ห์ของเขานะพี่ๆเป็นไม้กระดูก เป็นชมพูเปรอะๆนะคะชมพูเปรอะๆชื่อเพชรพยาธรกระถางหกต้นนี้ฟอร์มสวยๆใบล้นกระถางน้องขอสองร้อยอ่ะให้เท่ากันกับเทพนรสิงห์แล้วกันเนาะสองร้อยยี่สิบ ได้ไหม ต้นใหญ่แล้วอะไง เออไปสองร้อยยี่สิบแล้วกันค่ะพี่พี่สวยมากจริงๆนะใบมันล้นกระถางแล้วนะคะเพชรพยาธรนะคะหายากอยู่เด้อแล้วก็ราคาดีมากด้วยนะคะเพชรพยาธรนะใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะจ๊ะที่ต้นนี้กันค่ะพี่ๆอุสามณี น้องให้ดูก่อนกระถางหกอ่ะให้ดูก่อนว่าสีมาขนาดไหนแล้วแล้วดูใบใหม่ นี่ใบใหม่ยิ่งจึ้งนะคะเห็นไหมนี่ดู
ดูตำหนิเขาด้วยนะ
อ่ะนี่มีตำหนิที่ใบนิดหน่อยนะคะจะได้ไม่งองแงน้องแจ้งตำหนิชัดเจนสองใบนะคะขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้แต่อุสามณีกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้ใช้เวลาเหมือนกันนะคะวันนี้น้องให้ราคาเบาๆไซส์นี้เลยเป็นไซส์แม่พันธุ์ให้พี่ๆดูขนาดใบก่อนใบเนี่ยจริงๆยาวได้กว่านี้เยอะเลยนะคะเยอะมากๆนะอุสามณีกัดสีแล้วกระถางหกนิ้วน้องขอที่สี่ร้อยบาทน้องให้สี่ร้อยบาทพอสวยมากค่ะต้นนี้นะคะพี่ๆสวยจริงกระถางหกแล้วกัดสีแล้วนะคะเกือบจะเต็มฟอร์มแล้วด้วยนะเอาไปที่สี่ร้อยบาทพอนะคะพี่ๆชื่นชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์
ไม่งอแงนะ มีสองใบ
เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้หมดเลยนะคะหรือถ้าดูแล้วยังไม่ถูกใจไม่เป็นไรทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลยเหมือนเดิมนะคะ อี พี นี้ ทุกออเดอร์น้องแถมดินปลูกใบก้ามปูพร้อมใช้งานหมักธรรมชาติให้ด้วยนะคะทุกๆออเดอร์เลยนะคะจะสั่งหนึ่งต้นสองต้นสามต้นก็แถมให้ไปทุกๆออเดอร์เลยนะคะสำหรับ ท่านใดที่สั่งไม้ภายใน อี พี นี้นะคะแล้วก็ ฝากกระโจมบอนสีไว้ด้วยค่ะพี่ๆทั้งเซตนะคะถุง สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งใบกระมังขนาดความจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะคะเหล็กกลมหนึ่งชิ้นอันนี้ประกอบให้สำเร็จเลยนะเหล็กสูงอีกสองชิ้นนะคะพี่ๆเอาไปประกอบเองได้ทั้งเซ็ตแปดสิบเก้าบาทกันลมกันแมลงได้เลยช่วงหน้าหนาวหรือว่าจะเอาไป อนุบาลเขาเรียกว่าอะไรนะเธอ ได้ไม่ถูก เออใช่แบบว่าไปไป อบไปไป อนุบาลเนาะอนุบาลไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอบไม้นะคะเนี่ยได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องแตะบอนไม่ไม่จำเป็นต้องใช้กับเฉพาะบอนสีอย่างเดียวนะคะชุดละแปดสิบเก้าบาทสั่งได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสาม ชุดแรกค่าส่งห้าสิบห้าชุดที่สี่ขึ้นไปบวกเพิ่มชุดละห้าบาทถ้าชำระแบบปลายทางสำหรับกระโจมบอนสีนะคะน้องขอบวกเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นนะส่วนบอนสีที่สั่ง ค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบนะคะไม่บวกเพิ่มนะนะสนใจก็โทรสั่งได้เลยเพราะว่าน้องส่งแยกกันนะคะฝากไว้ด้วยนะสำหรับกระโจมอบบอนสีประกอบเองได้ใช้พื้นที่น้อยค่ะพี่ๆนะสนใจต้นไหนโทรได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีทุกๆท่านเลยจ้า สวัสดีค่ะ